จริงนะก็ให้มันเดิมกันไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรถมีอายุอานามแล้วนะ ผมส่วนตัวผมแนะนำนิดนึงนะ ถ้าบอกว่าหม้อน้ำปีเนียมเนี่ยก็คือหม้อน้ำอลูมิเนียมเนี่ย ถือว่าน่าสนใจนะครับ รถมีอายุได้หม้อน้ำอลูมิเนียมนี่ช่วยเรื่องลดความร้อนเครื่องยนต์ได้จริงนะถ้าเจอประเภทที่เขาโฆษณาบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วนี่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่น่าสนใจนะ ท่านไปทำเองเปลี่ยนเองหมดอีกเยอะนะครับนะ สภาพงามๆราคาเบาๆ สบายใจสบายกระเป๋าขนาดนี้นะครับ ควักเงินจ่ายไปได้รถสภาพแบบนี้มาขับนะผมว่าไม่มีคำว่าเสียดายเลยนะ รถมันรูปร่างดีจริงๆ รูปร่างงาม สะอาดทรวดทรงดูดีไปหมดรอบคันเลยนะเนี่ย ดูแลกันแบบซุปเปอร์คาร์ใช้น้อยจอดเยอะสภาพใหม่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ วอลโว่ BM หรือรถอื่นๆอีกมากมาย เห็นคันนี้แล้วมีความรู้สึกว่าดีใจแทนกับเจ้าของคนใหม่ที่จะได้รถคันนี้ไปครอบครองเลยนะครับแม่ดูแลมาดีจริงๆ รถหรูคู่บารมีสภาพดีสุดๆเลย สภาพแบบนี้นะ ทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะ ใช้ติดต่องานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ